ตอนที่37เพราะถูกทำร้าย เหวินเหยาตัวสั่นไปทั้งตัวเธอไม่อยากจะเชื่อกับสิ่งที่ได้เห็นและได้อ่านตรงหน้านี้ ปู่ฉินไม่ให้โอกาสพวกเขาได้ถามแย้งชายชราเอ่ยปากออกไปตามตรงว่าอาเลียเป็นคนสืบข้อมูลพวกนี้มาเอง ได้ยินแบบนั้นสองสามีภรรยาก็หันไปมองฉินเลี่ยอยู่นานโดยไม่พูดอะไร นั่นเป็นเพราะทั้งสองรู้ถึงความสามารถของฉินเลี่ยเป็นอย่างดีข้อมูลที่เขาสืบมาได้จะต้องไม่มีทางผิดพลาดแน่นอน ฉะนั้นคนที่ทำร้ายเสี่ยวเฟิงก็คือเถาหลันจริง ฮ่าฮ่า เหวินเหยายืนอึ้งอยู่นานกว่าจะได้สติกลับมาในหัวของเธอเต็มไปด้วยความคิดที่แสนจะสับสนไม่ใช่ว่าเธอไม่เชื่อแต่เธอไม่อยากจะเชื่อต่างหาก เพราะพวกเธอเป็นเพื่อนที่สนิทกันที่สุด ทำไมเถาหลันต้องทำแบบนี้ เมื่อเห็นแบบนั้นโจโจจึงผลัดจากต้นขาของฉินเลี่ยแล้วนำลูกประคำเส้นที่เถาหลันมอบให้ก่อนหน้านี้ออกมาพร้อมกับพูดว่าป้าสะใภ้ก่อนหน้านี้ไม่ใช่เป็นเพราะหนูจงใจอยากแย่งลูกประคำมาจากพี่เจ็ดแต่เป็นเพราะบนลูกประคำพวกนี้มีปราณชั่วร้ายอับไว้มากมายเหลือเกินหากพี่เจ็ดสวมมันเข้าไปมันจะส่งผลร้ายอย่างรุนแรงต่อร่างกายของเขา ระหว่างที่พูดหนูน้อยก็เอายันยัดใส่มือเธอแผ่นหนึ่ง เหวินเหยาไม่รู้ว่าเจ้ายันแผ่นนี้ใช้ทำอะไรได้วินาทีต่อมาเธอก็เห็นว่าจู่ๆลูกประคำบนมือของหนูน้อยก็มีไอสีดำปรากฏขึ้นมาห่อหุ้มเอาไว้อย่างเข้มข้นให้ความรู้สึกที่ดูอึมครึมและน่ากลัวเธอตกใจจนเซถอยหลังไปชนเก้าอี้หลบไปกับพื้นส่งเสียงดังแสบหูออกมา ป้าสะใภ้ไม่ต้องกลัวเมื่อเห็นเธอตกใจจนเป็นแบบนี้โจโจจึงรีบเอายันออกมาแปะไว้บนลูกประคำทันใดนั้นปราณชั่วร้ายที่อยู่ด้านบนก็ถูกปิดผนึกเอาไว้ไม่ให้เล็ดลอดออกมา โจโจพูดต่ออีกว่าเมื่อกี้ยันที่หนูเอาใส่มือของป้าสะใภ้ก็คือยันเบิกเนตรมันจะช่วยให้ป้าสะใภ้สามารถมองเห็นของพวกนั้นได้ชั่วคราวตอนนี้ป้าสะใภ้เองก็เห็นกับตาของตัวเองแล้วน่าจะเชื่อสิ่งที่พวกหนูพูดแล้วใช่ไหม และไม่ได้มีแค่ลูกประคำนี้เท่านั้นแต่ยังมีของขวัญเหล่านั้นที่เธอเคยส่งมาให้อีกด้วย ได้ยินถึงตรงนี้ปู่ฉินก็ยกกล่องใบหนึ่งออกมาจากด้านข้างแต่ยังไม่ทันได้เปิดกล่องเหวินเหยาที่ยังคงถือยันเบิกเนตรเอาไว้ก็เห็นว่ามีไอสีดำมากมายพวยพุ่งพุ่งออกมาจากในกล่องซึ่งมันเข้มข้นกว่าบนลูกประคำเมื่อครู่นี้เอง ปู่ฉินเปิดกล่องออกด้านในเต็มไปด้วยกล่องของขวัญมากมายที่แต่ละชิ้นจะถูกประทับตรารูปดอกกล้วยไม้เอาไว้ มันก็คือของขวัญที่เถาหลันมอบให้มาตลอดหลายปีนี้ เจ้าสิ่งนี้คือตัวการที่ทำให้ขาของพี่เจ็ดเดินไม่ได้โจโจหยิบเอาสร้อยทองเส้นเล็กออกมาจากในกล่อง โครงสร้างของทองคำมีความคงทนต่อการเกิดปฏิกิริยาสูง จึงทนต่อการผุกร่อนไม่เกิดออกซิไดซ์กับอากาศแต่สร้อยทองเส้นนี้กลับมีสีซีดจางลงทั้งที่เวลาเพิ่งผ่านไปแค่5 ปีเท่านั้นตัวเส้นเริ่มกลายเป็นสีดำให้ความรู้สึกของลางร้าย ถึงแม้ว่าฉินเจ๋อจะไม่ได้เบิกเนตรแต่พอเห็นสร้อยทองเส้นนี้แล้วเขาก็รู้สึกอึดอัดอย่างบอกไม่ถูก ป้าสะใภ้ป้าลองนึกดูว่าทุกครั้งที่เธอส่งของขวัญให้แล้วพี่เจ็ดก็มักจะอาการไม่ดีใช่ไหม เหวินเหยาคิดตามคำพูดของหนูน้อยซึ่งมันเป็นเรื่องจริง ก่อนหน้านี้เสี่ยวเฟิงเพียงแค่มีสุขภาพไม่ดีปกติเขามักจะไม่สบายอยู่บ่อยครั้งแต่ทุกครั้งที่อาการหนักล้วนเป็นหลังจากที่เถาหลันมอบของขวัญให้ทั้งหมด เมื่อลองคิดอย่างละเอียดถี่ถ้วนแล้วในตอนที่เสี่ยวเฟิงเพิ่งเกิดคุณหมอทำการตรวจเบื้องต้นและบอกว่าเขามีสุขภาพแข็งแรงดีแต่หลังจากนั้นเพียงไม่กี่วันจู่ๆเขาก็มีอาการร้องไห้กลางดึกและตัวร้อนไข้ไม่ยอมลด ซึ่งตอนนั้นเขาสวมสร้อยทองเส้นนี้อยู่พอดี ที่แท้ก็เป็นฝีมือเธอจริงด้วย เหวินเหยาเข้าใจเรื่องทุกอย่างแล้วในแววตาของเธอเต็มไปด้วยความโกรธ เมื่อเห็นว่าเธอเชื่อแล้วโจโจก็หยิบเอายันบันทึกเสียงออกมาหนูน้อยสะบัดมือเล็กน้อยยันแผ่นนั้นก็ลอยขึ้นไปกลางอากาศและวินาทีต่อมาเสียงของเถาหลันก็ดังออกมาจากยัน แหวถ้าเหวินเหยาไม่ได้ไปอ่อยรุ่นพี่ฉินเจอสมัยเรียนมหาลัยเธอจะได้แต่งงานเข้าตระกูลคนรวยไหมป่านนี้เธอคงมาทำงานจนเหนื่อยสายตัวแทบขาดเหมือนฉันแล้ว คือเป็นกรรมแล้วแหละที่ทำให้เธอให้คลอดลูกชายพิการในฐานะเพื่อนรักของเธอฉันจะช่วยเธอสักครั้งแล้วกันให้เธอกำจัดภาระนั้นโดยเร็วจะได้สบายตัวหน่อย ฉันอยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าหากไม่มีลูกชายแล้วรุ่นพี่ฉินเจ๋อยังต้องการเธออยู่ไหม คำพูดแต่ละคำเต็มไปด้วยถ้อยคำหยาบคายและคำสาปแช่งเหวินเหยาโมโหจนตัวสั่นในดวงตาเต็มไปด้วยความเยือกเย็นและเคียดแค้น หญิงสาวผู้เพียบพร้อมก็มักมีช่วงเวลาที่ความโกรธเข้าครอบงำเช่นเดียวกันเวลาเธออารมณ์ดีเธอก็ดีใจหายแต่ฉินเฟิงคือแก้วตาดวงใจของเธอเปรียบเสมือนเกล็ดย้อนของมังกรเธอจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายลูกเธอเป็นอันขาด เธอยืนขึ้นแล้วก้าวพรวดพรวดออกไป เมื่อรู้ถึงความคิดของภรรยาฉินเจ๋อจึงรีบพูดขึ้นว่าเหยาเหยาคุณใจเย็นก่อน ฉันใจเย็นไม่ไหวแล้วใบหน้าที่เคยอ่อนโยนของเหวินเหยาบัดนี้เต็มไปด้วยความโกรธและความเกลียดชังเธอทำให้เสี่ยวเฟิงเป็นแบบนี้ถ้าไม่ให้เธอได้ชดใช้แล้วฉันจะใจเย็นลงได้อย่างไร ไม่รู้ว่าโจโจไปเอาดาบไม้ท้อยออกมาตอนไหนเด็กน้อยวิ่งมายืนข้างๆเหวินเหยาแล้วจับมือเธอเอาไว้พลางเงยหน้าขึ้นมองเธออย่างจริงจังแล้วพูดว่าไปกันเถอะหนูจะไปกับป้าสะใภ้เองเราจะไปจัดการผู้หญิงนิสัยไม่ดีคนนั้นกัน คนเลวควรได้รับการสะสางบัญชีแค้นณจุดนี้ทุกนาทีของการผลัดวันประกันพรุ่งคืออีกหนึ่งนาทีแห่งความโกรธ แบบนั้นป้าสะใภ้สี่ก็เสียเปรียบแย่นะสิ เหวินเหยาไม่คาดคิดว่าคนที่ยืนข้างเธอเป็นคนแรกจะเป็นหลานสาวตัวเล็กที่เพิ่งรู้จักกันได้ไม่กี่วัน เธอมองหนูน้อยด้วยความซาบซึ้งใจคลื่นความอบอุ่นแผ่เข้ามาในใจของเธอ ฉินเลี่ยลุกขึ้นยืนแล้วพูดด้วยน้ำเสียงที่ราบเรียบว่าพี่สะใภ้ไปก่อนเธอหลังจากเสร็จธุระแล้วค่อยโทรหาผมแล้วผมจะพาตำรวจไปจับเธอ ความหมายของเขาก็คือหากอยากทำร้ายก็ทำร้ายหากอยากด่าก็ด่าเมื่อแก้แค้นส่วนตัวเสร็จแล้วค่อยให้เธอส่งผู้หญิงคนนั้นเข้าคุก ไปด้วยกันทั้งหมดนี้แหละฉันจะปล่อยให้คนในตระกูลฉินของฉันถูกคนอื่นรังแกแบบนี้ได้อย่างไร เห็นได้ชัดว่าเธอคนนั้นรนหาที่ตายย่าฉินพูดอย่างทรงอำนาจ ปู่ฉินไม่ได้พูดอะไรแต่เขาก็เดินนำคนอื่นไปโดยมีย่าฉินเดินอยู่ด้านข้างความหมายของพวกเขานั้นชัดเจนมาก เมื่อเห็นพวกเขามีท่าทีเช่นนี้ฉินเจ๋อชักจะเริ่มปวดหัวเข้าแล้วผมไม่ได้จะห้ามเพียงแต่ตำรวจจะเชื่อเรื่องปราณชั่วร้ายพวกนี้ไหม ได้ยินแบบนั้นโจโจก็หันควับมาด้วยท่าทีไม่สนใจเรื่องนี้ง่ายนิดเดียวเราก็ทำให้พวกเขาเห็นไปเลยสิ ถ้าพวกเขาจะเชื่อจากการเห็นงั้นก็ทำให้พวกเขาเห็นไปเลยสิ พูดจบไม่รอให้เขาได้พูดอะไรอีกโจโจก็รีบจูงมือเหวินเหยาออกไป เธออยากจัดการผู้หญิงนิสัยไม่ดีคนนั้นมานานแล้ว ใครใช้ให้เธอมารังแกพี่เจ็ดล่ะ ลูกมันคนใจอ่อนลูกชายของลูกถูกรังแกจนเป็นแบบนี้ยังจะคิดมากอะไรอีกในตอนที่ย่าฉินเดินผ่านฉินเจ๋อเธอมองลูกชายแล้วเดินสาวเท้าก้าวออกไปเพราะขี้เกียจจะคุยกับเขาแล้ว เมื่อได้ยินประโยคนี้ฉินเจ๋อสูดลมหายใจเข้าแล้วไม่ได้พูดอะไรอีกก่อนจะรีบสาวเท้าก้าวตามทุกคนออกไป ทุกคนรีบออกเดินทางไปยังที่พักของเถาหลัน เถาหลันกำลังนอนมักหน้าอยู่บนโซฟาอย่างมีความสุขเมื่อนึกได้ว่ายายเด็กเหลือขอคนนั้นกำลังจะมีชีวิตไม่ต่างจากตายมุมปากของเธอก็กระตุกรอยยิ้มชั่วร้ายทันที แต่ยังไม่ทันที่เธอจะได้ย้ำยิ้มอย่างสุขสมอารมณ์หมายจู่ๆก็มีเสียงปังดังขึ้นประตูห้องของเธอล้มคลืนลงมากับพื้นเธอตกใจรีบกระโดดจากโซฟาแล้วจะพูดด้วยความตื่นตระหนกว่าใครน่า จากนั้นเธอก็เห็นยายเด็กเหลือขอที่เธอเพิ่งสาปแช่งไปเมื่อครู่นี้ค่อยๆชักเท้ากลับไปทั้งยังยกมือขึ้นมาตบบนกางเกงตัวเองอีกด้วย หลังจากติดยันกันฝุ่นไว้บนกางเกงแล้วโจโจถึงได้ก้าวเท้าเดินเข้าไป ผู้หญิงคนนั้นเลวขนาดนั้นบ้านของเธอก็คงไม่ได้สะอาดสักเท่าไหร่ เธอไม่อยากให้มีสิ่งสกปรกมาเปื้อนรองเท้าของเธอนี่คือรองเท้าที่พ่อซื้อให้เธอเชียวนะ พวกคุณจะทำอะไรน่าเมื่อเห็นคนตระกูลฉินเดินเข้ามาเถาหลันตกตะลึงอยู่ไม่น้อยทันใดนั้นเธอก็รู้สึกถึงลางสังหรณ์บางอย่างด้วยความตื่นตระหนกเธอจึงเผลอพูดออกไป หลังจากพูดจบเธอก็ตระหนักได้ว่าเมื่อครู่เสียงตัวเองแข็งเกินไป จึงพูดเสริมอีกครั้งเหยาเหยาคุณลุงคุณป้าพวกคุณมาที่นี่ได้อย่างไรมีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า เธอดึงแผ่นมาร์กหน้าออกตั้งแต่กระโดดลงจากโซฟาแล้วในเวลานี้ใบหน้าของเธอจึงเปล่งประกายอิ่มน้ำเมื่อเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของคนที่ได้ขึ้นชื่อว่าเพื่อนรักในเวลานี้เหวินเหยาเพิ่งได้รู้ว่ามันจอมปลอมขนาดไหน เมื่อเห็นสีหน้าของเธอแปลกไปเถาหลันกำลังจะพูดอะไรบางอย่างแต่เหวินเหยาก็รีบเดินจ้ำเข้ามาแล้วง้างมือขึ้นตบหน้าเธอโดยไม่พูดไม่จาอะไร เพีย เถาหลันถูกตบจนเซถลาล้มไปกับพื้นเพียงชั่วพริบตาใบหน้าของเธอก็บวมเป่งขึ้นมาในปากรับรู้ได้ถึงกลิ่นคาวเลือดจึงหันหน้าไปถุยเลือดทิ้ง ปรากฏว่ามีวัตถุสีขาวถูกถุยออกมาพร้อมกับเลือดด้วย เหวินเหยาตบเธอจนฟันหลุดเลยหรือ เมื่อเห็นแบบนั้นฉินเลี่ยก็หันไปมองโจโจโดยไม่พูดอะไร เมื่อเห็นมือของเด็กน้อยยังคงคุยหาบางอย่างในกระเป๋าจู่ๆเขาก็ก้าวเข้ามาจับมือเธอและกุมไว้ไม่ให้เธอขยับได้อีก เมื่อมือน้อยๆถูกควบคุมเอาไว้โจโจเงยหน้าขึ้นมองเขาด้วยความสงสัยไหนไม่ช้าเธอก็เข้าใจความหมายของเขาอย่างชัดเจน เธอเงยหน้าขึ้นไปมองเหวินเหยาก็เห็นว่าป้าสะใภ้ดึงตัวเถาหลันขึ้นมาจากพื้นจากนั้นก็ง้างมือขึ้นตบอีกครั้งทำให้ฟันอีกข้างหลุดออกมา ดูท่าว่าแค่ให้ยันเพิ่มพลังกับป้าสะใภ้น่าจะเพียงพอแล้ว กล้ารังแกพี่เจ็ดของเธอได้อย่างไรร่นหาที่ตาย